อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายวิชา
อิสลามศึกษานะคะ
โดยครูสุเมธสปจินค่ะ
และครู Rusda Samor ค่ะ
วันนี้จะมาเรียนกันในเรื่องอะไรเอ่ย
มูฮัมหมัดนบีของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนอย่าลืมเปิดมัจลิสด้วยซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ด้วยนะคะ
ในคาบที่แล้วนะคะเรายังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเนี่ยได้เรียนกันในเรื่องอะไรแล้วนะ
จำได้ค่ะ เราได้เรียนเรื่องขั้นตอนของการละหมาดค่ะ
ถูกต้องนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาฟังประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดกันเลย
ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ คือใครเอ่ย ถูกต้องค่ะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ เป็นรอซูลท่านสุดท้ายนะคะ ที่เผยแผ่ศาสนาอิสลาม นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ที่ทำแต่ความดี ไม่ทำความชั่ว จึงถือเป็นแบบอย่างที่ดีของเรานะคะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ทรงรักษานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ปราศจากจากบาปทั้งปวงนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่มุสลิมทุกคนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของท่านนบีคร่าวๆไปแล้วนะคะ ว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ เป็นรอซูลท่านสุดท้ายนะคะ ที่เผยแผ่ศาสนาอิสลามนะคะ ดังนั้นนะคะ เราเนี่ยเป็นมนุษย์จะต้องปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราก็มาต่อเกี่ยวกับประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ในเรื่องของการเกิดของท่านนบีนะคะ และตระกูลของท่านนบีนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ รายวิชาอิสลามศึกษาไม่ต้องทำใบงานนะคะ อย่าลืมปิดมัจลิสด้วยซูเราะห์วัลอัสรและดุอากีฟารัดด้วยนะคะ